กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกวันนะครับในช่วงเช้าเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับข่าวเช้าที่เรานำมาอัปเดตกันในวันนี้นะครับเราได้มีข่าวเย็นที่อัปเดตในทุกๆวันในช่องของ Mascot IT by POPOB ครับในช่วงพูดข่าว IT สามารถเข้าไปกด Subscribe ติดตามข่าวเย็นแบบประจำในทุกๆวันกันได้แล้วนะครับ มาที่ข่าวแรกครับมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Redmi 9 มีการเปิดราคาในประเทศไทยไปที่เรียบร้อยครับราคาเข้าถึงได้ไม่ยากเพียงแค่ 3,899 บาทเท่านั้นรุ่นนี้จุดเด่นคือแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์กล้อง AI 4 ตัว ชิปเซ็ต Helio G80 พร้อมกับพอร์ตการเชื่อมต่อ USB Type C ครับมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันครับหลังจากที่มีการเปิดตัวในต่างประเทศไปไม่กี่วันก่อนนะครับล่าสุดก็มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้วสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือ Redmi 9 กับราคาเพียงแค่ 3,899 บาทเท่านั้นจุดเด่นคือแบตใหญ่กล้อง 4 ตัวจัดเต็มRedmi 9 นะครับได้วางจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 2 รุ่นย่อยด้วยกันตามแรมแล้วก็หน่วยความจำรุ่นเริ่มต้นแรม3 GB หน่วยความจำ32 อยู่ที่ 3,899 บาทอีกรุ่นนึงคือแรม4 GB หน่วยความจำ64 หน่วยความจำมากขึ้น 2 เท่าเลยนะราคา 4,599 บาทครับแบตเตอรี่ที่เป็นจุดเด่นของเขาให้มาที่ 5,020 มิลลิแอมป์แบตเยอะไม่พอนะการชาร์จก็เร็วกับเขาด้วยชาร์จเร็วที่ 18 วัตต์เลยทีเดียวครับพอการเชื่อมต่อเป็นแบบใหม่ USB Type C ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น MediaTek Helio G80 จับคู่กับ RAM 4 GB บนดีไซน์หน้าจอนะครับไร้ขอบแต่มาพร้อมกับติ่งทรงหยดน้ำที่เรียกว่า Dot Drop Display ขนาดก็ใหญ่กำลังดีที่ 6.53 นิ้วความละเอียด Full HD+ ส่วนฝาด้านหลังนะครับก็จะมี texture เพิ่มเติมนะครับเป็นการป้องกันการเกิดรอยนิ้วมือพร้อมกับติดตั้งกล้องหลังมา 4 ตัวในดีไซน์วงกลมโฉมใหม่ของเขานั่นเองซึ่งกล้องเนี่ยถ่ายได้ทุกระยะเลยสำหรับกล้องของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ที่ให้มาถึง 4 ตัวนะครับเลนส์แรกก็คือ Ultra Wide ครับ 8 ล้านพิกเซล และเลนส์หลักของเขาเป็น Wide Angle 13 ล้านพิกเซล Depth Sensor 2 ล้านวัดระยะลึกตื้น มาโคร ถ่ายภาพระยะใกล้ 5 ล้านพิกเซล เรียกได้ว่าครบเลยทีเดียว หน้าจอความละเอียด Full HD Plus นะครับ 394 ppi มาพร้อมกับกระจก Corning Gorilla Glass 3 GPU เป็น Mali G52 MC2 ครับ กล้องหน้า 1 ตัว 8 ล้านพิกเซล Android 10 นะครับ รองรับการปลดล็อกด้วยใบหน้า เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ IR รีโมทนะครับสำหรับควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน Wi-Fi 802.11 Bluetooth 5.0 NFC มีมาให้ ถือว่าครบๆในรุ่นที่ราคาประหยัดนะครับ Redmi 9 จะเปิดให้สั่งจองล่วงหน้าหรือ Pre-order พร้อมกับราคาพิเศษ ผ่านทางเว็บไซต์ Lazada ในวันที่ 18 มิถุนายนนี้ พร้อมวางจำหน่ายจริงในวันที่ 25 มิถุนายนครับ ซึ่งราคาอยู่ที่ 3,899 บาทสำหรับรุ่น RAM 3 GB หน่วยความจำ32 นะครับ แล้วก็ 4,599 บาทสำหรับรุ่น RAM 4 GB หน่วยความจำ64 ใครที่สนใจก็เก็บเงินไปสั่งจองล่วงหน้าเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับ
Loving every minute of it.
ถัดมาที่ข่าวที่ 2 ครับ เรากลับมาที่โทรศัพท์มือถือ gaming phone กันบ้างดีกว่า อย่างค่าย ASUS ROG Phone 3 กันบ้าง แฟนๆ ASUS ROG Phone เนี่ยก็รอรุ่นใหม่ของเขาอยู่นะครับ ในรุ่นที่ 3 ล่าสุดมีการเผยสเปคเขาบอกว่าจะแรงขึ้นนะครับ สูงสุดก็คือ RAM เนี่ยแหละ ให้ RAM มาถึง 16 กิกเลยทีเดียว พร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 865 แบตเตอรี่ก็เยอะมากที่ 6,000 มิลลิแอมป์คาดว่าจะเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในเร็วๆนี้ครับ มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกัน ASUS นะครับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ส่งสมาร์ทโฟน gaming บุกตลาดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหลังจากที่เขาเคยเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ ROG Phone 2 โทรศัพท์มือถือ gaming สเปคแรงเมื่อปีที่แล้วมาแล้ว ล่าสุดก็มีรายงานว่า ASUS เตรียมที่จะสานต่อความสำเร็จของตัวโทรศัพท์มือถือ gaming phone รุ่นใหม่ของเขาในรุ่นของ ROG Phone 3 นั่นเอง เมื่อไม่นานมานี้นะครับสมาร์ทโฟน ASUS รหัสเลข ASUS i003DD หรือ ROG Phone 3 ได้ผ่านการรับรองจาก TENAA หน่วยงานควบคุมโทรคมนาคมของโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนในประเทศจีน มีการเปิดเผยสเปคแบบคร่าวๆครับว่า ROG Phone 3 เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED 6.59 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD Plus ซึ่งคาดว่า ASUS นั้นจะยังคงจัดเต็มในเรื่องของค่า refresh rate ของหน้าจอให้ถึง 120 Hz ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังตัวแรงของปีนี้อย่าง Snapdragon 865 ที่มาพร้อมกับความเร็วที่ 2.84 GHz และสามารถ overclock ไปได้สูงถึง 3.091 GHz เลยทีเดียว พร้อมกับหน่วยความจำ RAM ขนาดสูงสุดที่ 16 กิก และหน่วยความจำภายในตัวเครื่องบนมาตรฐาน UFS 3. อะไรสักอย่าง ความจุสูงสุดของตัวหน่วยความจำจะอยู่ที่ 512 กิกเลยทีเดียว แบตเตอรี่ใหญ่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์และที่สำคัญที่สุดคือ ROG Phone 3 จะรองรับเครือข่าย 5G ด้วยนั่นเอง โดยคาดการณ์ว่าการรองรับนะครับคลื่นจะเป็นแบบ N41 แล้วก็ N78 ครับ และรวมถึง N79 โดยสเปคโดยรวมของ ROG Phone 3 สรุปออกมาในเบื้องต้น ดังนี้ หน้าจอแสดงผลเป็น AMOLED 6.59 นิ้วความละเอียด Full HD Plus แบบไร้ขอบไร้รอยบาก ชิปเซตเป็น Qualcomm Snapdragon 865 Octa-Core Processor RAM มาตรฐาน LPDDR5 8 GB 12 GB และ 16 GB หน่วยความจำในตัวเครื่องนะครับ 128 256 และ 512 กล้องนะครับคาดว่าจะให้มาถึง 3 ตัว 6 4 13 แล้วก็อีกตัวหนึงยังไม่ระบุ แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์การเชื่อมต่อเครือข่าย 5G พอร์ตการเชื่อมต่อ USB Type C ไม่มีรูหูฟัง 3.5 มิลมาให้แล้ว รองรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 10 ครอบทับด้วย ROG UI ครับ เบื้องต้นคาดการณ์ว่า ASUS จะเปิดตัว ROG Phone 3 ให้เราได้เห็นกันเร็วๆนี้ หลังจากที่ผ่านการรับรองจาก TENAA ซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการสุดท้าย ก่อนที่จะวางจำหน่ายจริงนั่นเองครับ และถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ เราจะมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆและคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะ และสำหรับเย็นวันนี้นะครับเรามีข่าวอัปเดตในช่วงเย็นในช่อง Must Stop IT by POPOB เวลา 18:30 น.ในทุกๆวันสามารถเข้าไปรับชม ข่าวสารเพิ่มเติม นอกเหนือจากข่าวเช้าที่เราอัปเดตในทุกๆวันนี้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย